ไปสวนสัตว์กัน
Go to the zoo. Yay! Go to the zoo. นี้พาพิมพ์แชนแนลจะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ
โอเค มาถึงแล้วนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่น ขอนแก่น Zoo Thailand ที่จังหวัดขอนแก่นครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในของประเทศไทย เป็นครั้งแรกที่พราวพรีมแชนแนลได้เดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นครับ เริ่มต้นที่จุดจำหน่ายบัตรก่อนนะครับ ผู้ใหญ่2เด็ก2ครับ
สองเด็กสองนะน้องกี่ขวบบ้างคะ
ครับ น้องมี6ขวบกับ9ขวบครับ
290จ้ะ
290รวมค่าจอดรถอยู่แล้วใช่ไหมครับ พี่ครับแล้วเล่นสวนน้ำได้ด้วยหรือเปล่าครับ
น้ำจ่ายค่าลงสัตว์ต่างหากนะคะ
ได้ครับ โอเคครับ มีจำหน่ายอาหารด้วยใช่ไหมครับที่สวนน้ำสวนน้ำเปิด 10 โมงเช้า ขอบคุณครับ
10:26แล้ว
ขอบคุณครับ พี่พาว น้องพีตัวอะไรครับ กวาง เดีย ถูกต้องครับ จุดแรกเราเข้าไปที่ลานจอดรถก่อนนะครับ
ทุกคนคะมาถึงสวนสัตว์ขอนแก่นแล้วค่ะ
Welcome to ขอนแก่น Zoo.
欢迎到泰国东北部孔敬福动物园。
ครับ ยินดีต้อนรับเนาะ เข้าสู่สวนสัตว์ขอนแก่น สวนสัตว์ของเรามีพื้นที่ทั้งหมดนะลูก 3,338 ไร่
โอ้โห
แต่เฉพาะที่ไปเที่ยวนะ ส่วนแสดงของเรามีเพียง 500 ไร่นะ ด้านล่างเนาะ
ครับ
อันนี้ลุงรวมหมดทั้ง3เขา <laughs> อ้าวเข้าสู่ส่วนแสดงแล้วจ้า
สุดยอดเลย
ส่วนแสดงของเรา อันแรกนะครับ ก็จะเป็น นกน้ำเนาะ นกน้ำนี่เขาเรียกว่านกฟลามิงโก้นะจ๊ะ
โอ้
นกฟลามิงโก้มีอยู่2สายพันธุ์นะลูก สายพันธุ์แรกสีส้มก็จะเป็นคาริเบียนลูก สีขาวชมพูก็จะเป็นฟลามิงโก้ใหญ่ ถ่ายรูปไว้ที่ระลึกได้นะจ๊ะ
ถ่ายรูปนี้กล้องถ่ายรูปอยู่ไหนครับ
อีกาไม่ใช่ครับ อีกามาแจม
นู่นนู่น
ไม่มากินอาหารหรอก
<laughs> โอ้
ถ่ายรูปได้นะ
สวยมาก
สวยไหมครับ
ลุงไม่ได้จอดรอนะ แต่ให้ถ่ายรูปเฉยๆ ครับผม
สวยมากเลย
ฟลามิงโก
มีทั้งสีฟ้าและ
อันนี้เขาบินได้นะเจ๊เขาบินได้เนาะแต่ต้องมีรันเวย์ให้เขา อย่างต่ำต้องประมาณ100 เมตรนะถึงจะขึ้นฟ้าได้
อืม
ครับผม อันนี้พวกนี้สัญชาตญาณเขาก้าวยาวครับ ลงตามจุดตามสถานีนะถ้าจะเข้ากรงนกต้องลงที่หมีนะป้อนอาหารแตงโมก่อนเด้อป้อนอาหารแตงโมเสร็จแล้วก็เข้ากรงนก อ้าวถึงแล้วจ้า
อ๋อ
ลงได้จ้า
อ๋อเราลงก่อนเลยครับไป
เอ้ยทุกคนสังเกตดีๆนะคะจะ
โอ้ เป็นการสัมผัสดูนกยูงแบบใกล้มากเลยนะครับ
แล้วเหมือนกับไม่พวกมันทำ
น้องพีมาดูมาลูกมาแล้วเต็มตามป๊าป๊ามาเร็ว
เอ้ยมันนอนน่ะ
อย่าเสียงดังมากเกินไปนะครับ โอ้ตอนนี้พวกเราได้เข้ามาในกรงของนกยูงนะครับ เข้ามาชมด้านในเลย มามิโอ้โหสวยงามมากเลยครับ
สวยมาก
นกยูงของเช่
เป็นเกล็ดเลย
โอ้สีเขียวสีน้ำเงิน
โอ้โหดูมันเดินนะข้างหน้าสวยมาก
มันคุ้นกับคนมากเลยนะครับ
มีขนตาด้วย
ไม่ต้องทำให้มันตกใจนี่คือ
มันเป็นผู้หญิง
ผู้ชาย
ตัวผู้นะลูก
มันเป็นผู้ชายผู้หญิงมันจะเป็นตัวไม่สวยแล้วมัน
นี่คือตัวผู้นะ
ใช่ตัวผู้มันจะโชว์ความสวยเพื่อผสมพันธุ์
คือ
อ๋อ
สัตว์โดยส่วนใหญ่แล้วตัวผู้จะสวยกว่าตัวเมียนะครับ
สวยมาก มีหงขาวด้วย
หายากมากเป็นคู่ด้วย
โอ้
มันมีเคยเห็นไหม
ยัง
มันจะอยู่กันเป็นคู่นะลูก
แล้วแบบว่าสวยมากเลย ตัวนำตัวผู้และตัวหลังตัวเมียนะถ้าหนูว่า
ไม่ตัวนำอ่ะตัวเมียลูก
ของมันโคมันสวยมากนะ
นี่สวยมากเลย
มันหาได้จากที่ไหนอะป๊าป๊า
โอ้โหสวยมากเลยครับ
แล้วก็มีปลาทองอยู่ด้วย
ดูสิครับลูกโอ้โหมันว่ายได้สวยงามมากเลยอะ
ไอ้ปลาคาร์ฟ อุ้ยน่ารักอ่ะ
ช้าๆขามันอะ ดูขามันว่ายเลยนะ
ขามันแบบอยู่ข้างหลังเลยแบบลอย
หงส์ดำนี่เขาเรียกว่า black swan นะลูก black swan
นั่นขามัน
เห็นแล้ว
ขามันอยู่ข้างหลัง
มันไปทีนึงมันก็ฟิวไปเลย
มันไปกินอาหาร
มันไปกินอาหาร โอ้โห
กินน้ำด้วย
คุ้มมากเลยครับได้มาเห็น หงส์ดำนี่ก็คุ้มมากเลยนะครับ
นี่นู่นปลา
ต่อไปแล้วไอ้สัตว์ มีปลาครับด้วย
ปลาครับปลาพูดเพราะ นี่มาถึงนี่เลย น้องมาให้เราถ่ายรูปถึงที่เลยครับ
แต่น้องไม่ยอมหันหน้า
เอ็มทำหน้าลิง เฉพาะหน้าเลยไหนดูเฉพาะหน้า เหมือนมาก
ดูมันประดิษฐ์ที่กู ที่รู้ส่วนนี้ก็มี
เมียแคทค่ะ
ไอ้ฝั่งนี้มันดึง
น้องพาลงมานั่งหน่อยครับ ลงมานั่งข้างนั่ง
ใช่มันขุดทราย
ตัวอะไรคะลูก
มันมีกลิ่นเหมือนกันนะ กลิ่นมันแรง
เมียแคทไหนยืนให้ดูหน่อยครับ ยืนให้ดูหน่อยครับ
มันเจ็บแน่เลย
ไงยืนมันยืน
ไหนนะใช่ ใช่ มันยืนได้ มันยืนโชว์แล้วตอนเนี้ย ดูแกงกะรู
อ้าว เฮ้ยแบบว่าถ้าเราแบบนี้จะเห็นนะ
กว่ามันจะเดิน
มัน เป็นอย่างเงี้ย
นี่เต่ามันเดินโชว์ให้เราดูอยู่นะน้องพีม
แล้วก็ตัวเต่าตัวนั้นด้วยเต่าตัวนั้นห่วงอาหารจนนอนหลับไปในถาดข้าว
ไอเต่าตัวนั้นน่ะน่าจะหลายร้อยปีแล้ว
แบบอ้วนใหญ่มาก
พ่อแล้วมันสามารถถอดออกจากกระดองได้ไหม
ได้ครับ มันถอดตอนกลางคืนครับ
จริงเหรอ
ครับ
เหรอ
พอกลางวันมันก็ใส่เสื้อใหม่ พอกลางคืนมันก็ถอดเสื้อมัน
ไม่ใช่
อันนี้โจ๊กครับโจ๊ก
ไม่จริงมันต้องอยู่ในกระดองตลอดชีวิต
ก็คือเป็นคุณกานะจ๊ะ คุณกาได้ตามธรรมชาตินะจ๊ะ ต่อไปสถานีสุดท้ายครับสถานีทุ่งแสนกวางนะฮะ ทุ่งแสนกวางมี3โซนครับ1 2 3นะฮะโซนแรกสามารถลงป้อนอาหารกวางได้นะจ๊ะจับได้ครับถ่ายรูปได้แต่ซ้ายมือฮะเก้งเผือกครับเก้งเผือกกับเก้งแดงนะฮะเก้งนาตัวไม่ใหญ่นะ แต่ด้านขวามือกวางดาวนะฮะนี่กวาง
กวางดาว
โอ้กวางสวยมากเลย
ดาวจ้า ตีกับกวางดาวก็เป็นกวางซิก้า
มีตัวหนึ่งไม่มีเขา
นะฮะสีแตกต่างกันนะจ๊ะ สถานีสุดท้ายครับมีท่านใดจะลงป้อนอาหารกวางนะจ๊ะ
นู่นกวางเห็นไหมนู่น
ป้อนอาหารได้นะจ๊ะจับได้ครับถ่ายรูปได้นะจ๊ะ สถานีสุดท้ายครับมีท่านใดจะลงมาจ่าป้อนอาหารกวางได้นะจ๊ะ นะฮะชมเสร็จแล้วก็รอรถตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ลงไปแล้วอย่าลืมของนะดูของด้วยนะ
เข้าไปเลยครับ
หนูเข้ามาหาแม่เลย กวางครีมกับกวางขาวโอ้โห
ใช่ ไม่หนีหรอกครับ เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นบ้านของมันอยู่แล้ว